สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง YouTube ศีขรภูมิทีวีนะครับ วันนี้นะครับเดินทางมาที่ บ้านขยองนะครับ แล้วก็จะมาติดตามแนวทางนะครับ มาสองเหล็กเดียดเด้อพี่น้องนะครับ ผมที่ ผีเรือล่มนะครับ ที่วัดบ้านขยองนะครับท่านผู้ชมวันนี้มามาถึงแล้วนะครับให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ศีขรภูมิทีวีนั่นเองกันแล้วกันนะครับสิได้ตัวใดนั้นนะครับ ติดตามชมกันเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้คือบรรยากาศ นะครับรอบๆนะครับที่ บริเวณวัดนะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่วัดบ้านขยองนะครับ ผีเรือล่มเด้อท่านผู้ชมนะครับ ผม
ที่ที่ว่าลอตเตอรี่กี่ใบ
มาชมกันเนาะ
เยอะมากเลยห้าสิบใบมั้ง
อย่างอย่างศูนย์สามออก
ห้าสิบใบมั้ง
กทรถเราสามเจ็ดศูนย์สามก็อย่างงั้นเราก็ไม่เราไม่ได้ไปเอาหวยที่ไหนนะ อืม เราก็เลยเอ้าซื้อศูนย์สามก็ศูนย์สามก็แค่เนี้ย
ซื้อน้อยตัวแต่ถูก
แต่เราไม่ได้ซื้อแบบเหมือนเหมือนคนแบบที่พูดกันว่าเออบ้าหวยโอ้ต้องเล่นทุกงวดทุกงวดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง
เดี๋ยวเราจะพาดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชมเนาะเลขธูปที่ถวาย
ยายแอไง
เราก็เลยซื้อ
อาหารผลไม้นะครับ
ยายแอ
จะได้เลขตัวไหนเดี๋ยวติดตามชมกัน
ยายแอป้าจัน
ถูกอะไร
นะครับ
ที่อยู่ในคลิปนะ
เบอร์อะไรจำไม่ได้แล้ว
ที่ว่าตอนหกสี่ครั้งแรกเลยใช่
ฮะ
มีป้าจันมียายแอที่แล้วก็ยายคนนี้เสื้อฟ้าที่นั่งอยู่ตอน
เจ็ดแปดไม่ได้ อะไรนะอะไรตัวหนึ่ง ออกอะไรนะเจ็ดแปดกับ
แปดกับหกสองสองหก
อ๋อไม่ได้ถูกแต่ส่วนมากไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ใช่มาเล่นทุกงวดทุกงวดแบบนั้นคือว่าเราฝันเราก็เล่นเรานึกอยากซื้อเราก็เล่นแต่บางทีก็เว้นไปงวดนึงถูกเว้นสองงวดถูก
อืม
แล้วก็เล่น
บางที แล้วมันก็จะถูก
เลขรถเนาะเลขรถพยาน
เออแล้วมันก็จะถูกมาเรื่อยๆพอเว้นงวดไม่ถูกพอเว้นสองงวดไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวงวดที่สามถูกงวดที่สี่ถูกงวดที่ห้าถูก นี่นี่พูดนี่ไม่ได้ว่าแนะนำหรือว่า ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะหมายถึงว่ามันอยู่ที่ดวงแต่ละคนนะ
แล้วก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยเนาะนะครับ
เออมันอยู่ที่ดวง
อืม
ฉันก็ไม่ได้ซื้อเป็นเหมือนคนอื่นเขาฉันก็ซื้อตัวเดียวตัวเดียวนึกอยากชอบฝันอย่างเงี้ยเออก็ยังถูกเรื่อยๆก็ถูกมาเรื่อยๆเลยค่ะถูกถูกมาเรื่อยๆเพราะว่าฉันเป็นคนแบบก็แบบจะพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์นะซื้อเยอะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเราเป็นคน
<laughs> อืม
เล่น
ใจถึง
เล่นเลขที่ชอบแต่เล่นหนัก
เออแต่เล่นเยอะอย่างเงี้ย
แต่ถ้าชอบ
อืมใช่เพราะที่สวิตเราก็ซื้อนะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขามีเขามีเขามีไทยขายเหมือนกันเราก็ซื้อ
อืม
เออแต่แต่แต่ได้ก็ได้เงินสวิตแต่มาแลกที่นี่เยอะเพราะค่าเงินมันเยอะ สมมุติว่า
อืม
พันหนึ่งที่นี่เอ้ยพันที่สวิตมาแลกนี่ได้สี่หมื่น ค่าเงินมันเยอะ
อืมค่าเงินมันต่างกันเนาะ
เอาหนูเอาธูปไปยังแบบนี้
นะครับท่านผู้ชม
คะ
ธูปถุงธูปที่วางอยู่
อันนี้คือ
ไม่รู้พี่เขาถือไปแล้วมั้ง
เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพในวันนี้เนาะที่มาจากสวิตนะครับท่านผู้ชม
ไอพิธีข้างในอีกเหรอคะ
นี่ก็นำ
เอาป้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคนละไลค์คนละแชร์เด้อนะครับ อันนี้คือ วัดบ้านขยองนะครับ ผีเรือร่มนะครับท่านผู้ชมนะครับผู้ใดที่ท่านเคยเห็นเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งข้างในนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ บรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราเดินทางมาถึงนี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาได้โชคได้ลาภกันนะครับได้โชคได้ลาภกันเนาะ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นข่าวนะครับ ที่เป็นข่าวที่โด่งดังมาก่อนเด้อท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นข่าวเนาะ แล้วก็มีคนได้โชคได้ลาภนะครับ อยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ บริเวณวัดเนาะ จะได้ตัวใดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปซองอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าจะได้ตัวใดนะครับ มีสองลำนะครับ อันนี้ก็อีกลำหนึ่งเด้อนะครับ ผม มีอยู่สองลำด้วยกันนะครับ โอ้หลายนะครับท่านผู้ชม มีพี่น้องมาหลายแห่งนะครับ อืม
บัดนี้
มาไอ้นี่ อาตเมียนตักมอง
อืม โอ้เพิ่นเพิ่นงามเนาะ
งามค่ะงามงามืงาม
อ ม <laughs>
เมื่อวานก็เปลี่ยนชุดให้
แต่ลูกกระตาให้
รัศมี
อ๋อ
เปลี่ยนชุดให้ก็สระผมให้สระ
ไม่รู้หล่นไปทางไหนบ่
อืม
สระเสร็จแล้วก็นวด
อืม
ชาวบ้านนี่แหละมาช่วยกันทำทำความสะอาด
ได้โชคได้ลาภนำเขาเนี่ยบ่ครับ
ยังไม่ได้เลยลูก
วันนี้แหละ
ยังไม่ได้เลยงวด
ได้วันนี้แหละจ้ะได้วันนี้แหละ
งวดนี้แหละเนาะ
นี่แหละ
จ้ะได้วันนี้แหละ
อ๋อ
ได้ดูตามมือที่มีเลขแน่เลย
สวย จ้ะ
ได้ยังครับเนาะ
ได้วันนี้แหละ
ได้วันไหนได้วันนี้ได้
อืม อืม
จ้ะเมื่อ
ตัวไหน
ได้งวดนี้แหละอะไรอย่างนี้
วาน เมื่อวานก็เปลี่ยนชุดให้เขา
อืม
ชาวบ้านเนี่ยเปลี่ยนให้ ทำบุญชุดสวย ผมของล่มจ้ะ
เจ้าแม่ให้โชคให้ลาภ
อืม
เจ้าแม่อย่างน้อยเนาะ
สวยสวย
อ่ะ มาส่องเลขธูปกันนะครับ มาส่องเลขธูปกันเนาะว่าจะเป็นเลขตัวใดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับที่จุดเลขไว้นะครับ ที่จุดธูปได้นะครับ ก็คือ อ่าเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพใหญ่เนาะนะครับ เจ้าภาพใหญ่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ที่จุดได้นะครับ นี่นะครับหนึ่งสามหกเด้อนะครับผม หนึ่งสามหกนะครับหนึ่งสามหกนะครับท่านผู้ชมเอาแคปไว้เลยนะครับ แคปแคปไว้เด้อนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่วัดบ้านขยองนะครับท่านผู้ชมผีเรือล่มเนาะ บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ เคยโด่งดังมานะครับ ที่ให้โชคให้ลาภกัน นะครับ ที่ให้โชคให้ลาภกันแบบ มีผู้คน ร่ำรวยนะครับร่ำรวยร่ำรวยอยู่ที่ที่วัดแห่งนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือไหโบราณนะครับไหโบราณเนาะ ไหโบราณนะครับที่ ค้นพบนะครับ โอ้นะครับ สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมเป็นเรือโบราณนะครับเรือโบราณที่จมน้ำนะครับท่านผู้ชม เนาะ นะครับ อืม
ใครนะนายอะไรนะ นายลำพูนนะคะณตอนนั้นที่เอาเรือขึ้นมาแล้วก็แอดมินก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะก็แล้วก็เห็นตัวเลขหกสี่นะคะป้าแอร์ก็ชี้ว่าหกสี่
สี่แน่นอน
ถูกทั้งประเทศนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นคุณพี่ซึ่งอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ได้ถูกเลขหกสี่เช่นเดียวกัน วันนี้ได้มาทำบุญให้กับผีเรือล่มทั้งวิญญาณทั้งห้านะคะแล้วก็มาถวายฉัตรทองก็กราบขอบพระคุณคุณพี่มากๆ
แล้วก็ถวาย จะ ถวายฉัตรทองเก้าชั้นประดิษฐานยอด
สาธุสาธุสาธุนะครับ
ก็วันนี้
เจดีย์
จ้าให้ถูกอีกนะคะ
เราเปิดตำนานห้าปีผีเรือล่มนะคะ
ให้ถูกอีกให้มาทำบุญอีกค่ะ
อันนี้ครบรอบห้า
จ้ะ
ครบรอบห้าปีค่ะ
ปี
ให้ถูกให้
ถูกหวยนี่
อ๋อ
เยอะ
ก็ทุกๆมีนาเราจะมาทำบุญให้เขา
เป็นของชำร่วย ถูกแบบของชำร่วย
ทำบุญให้ตลอด
ใช่
ของชำร่วยเผื่อ
แต่ละปี
ใช่
คนเราบุญวาสนามันไม่เท่า
เป็นบุญประจำปีเลยเนาะ
ๆจ้า
ก็เหมือนเรานึกถึงเขาอะค่ะ
กันทำมา
ครับ
เพราะว่าหนึ่งวัดนี้จากที่คนไม่รู้จักเลยอะจริง ๆก็พอมีตำนานผีเรือล่มขึ้นมา
อืม
ก็ทำให้คนรู้จักนะคะวัดเทพชัยใช่ค่ะ
ทั่วประเทศทั่วโลกก็ว่าได้เนาะอืมฮึ
ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยก็
มีช่วงหนึ่งที่โด่งดังมากๆเลย
ทำข่าวมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช่
อืม
ที่
นะคะ
ครับผม
โด่งดังที่จึงสร้างเจดีย์
ใช่ค่ะจนคน
อืม
ได้เป็นเจดีย์
ก็จะเสร็จแล้วเนาะ
รู้จักก็
แล้วน่ะเป็นล้านน่ะได้มาเป็นล้าน
จ้า
จนได้ไปออกรายการเจาะประเด็นนะคะก็
ครับ
ใช่
ตอนนี้ก็ครบปีที่ห้า
อืม
ขอบคุณ
คนไหนที่นับถือศาสนาพุทธนะเฮงทุกคน
ครับผม
ใช่
อืมฮึ
ร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ
ฮึฮึ
ร่ำรวย
จ้าร่ำรวยร่ำรวยให้ถูก
ถึงไม่ได้มากได้น้อยมันก็อยู่ที่บุญกรรมของแต่ละ
วันนี้เราก็คืออยากจะย้อนตำนานห้าปี
จ้า
คนนะ
ที่แล้วนะคะ
ใช่
ก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์
จะได้มากได้น้อยมันก็อยู่ที่
จ้า
ครับ
บุญกรรมที่ทำมา
จ้า
อืม
จ้า
เขายังถูก
อืม
เคยได้โชคนั่นเลย
ลอตเตอรี่เลยจากผีเรือล่ม
เมื่อเมื่อปีที่สองออกสี่หก
อืม
ใช่ถูกอีก
ถูกอีกเรา
เพราะว่าเลขผีเรือล่มเข้าตลอด
แล้วแล้วเราก็ โอนตังมาให้น้องหญิง
ค่ะ
มาถวาย
มาทำบุญ
มาถวายผ้าไตรและก็อาหาร
อืม
ค่ะมา
ปีที่สองแต่ติดต่อกันทางไลน์
ใช่
ส่งไลน์มาแต่เจอตัวจริงคือวันปีนี้แหละวันนี้แหละเนี่ย
เดี๋ยววันที่หนึ่งอีกก็ถูกอีกเนาะวันที่หนึ่งนี่ถูกอีก
แสดงว่าได้โชคมาตลอดเนาะ
ไม่เอามากเอาแค่
ก็ติดตามผี
ได้โชคมาตลอด
เอาเยอะๆเลย
เรือล่มตั้งแต่ครั้ง
เลย
ไม่ได้โชคก็คือแบบว่าเหมือนกับดวงคนเราอะเนาะ
แรกเลย
ครับ
มันไม่เหมือนเหมือนว่าถ้าเราทำบุญเยอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารู้เขาเห็นเขาอะไรคือว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามา
ครับ
เพราะว่า เราคิดอยู่ในใจอย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะเขารู้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ
ครับ ครับ
จ้า
สิ่งที่มองไม่เห็นอย่าคิดนะว่าไม่มีมีนะแต่เราแต่เราไม่เห็นเขาแค่นั้นเอง
อืม
จ้า
ครับผม
บุญวาสนาแต่เราเราลึกเรารู้อยู่ลึกๆในในใจเนาะว่า
อืม
จ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทุกวันนี้นะเราไม่ได้เราไม่ได้โอ้อวดเรานะ เราทำบุญอย่างเดียว ตรงไหนเราดู
อืม
YouTube ตรงนี้ก็หมายถึงว่าอ่าเบอร์วัดมาสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างอะไรเราเห็น เบอร์ธนาคารทางวัดเราก็จะโอนโอนเข้าเบอร์ธนาคารวัดก็เหมือนว่าทำบุญ
ครับ
ปิดทองหลังพระ
ห้าปีแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมเพราะ
ครับผม
แต่ว่าคนไม่เห็นแต่ว่าสิ่ง
อืม
ก็วันผีหลอกก็เจอตัวนี้
ศักดิ์สิทธิ์เขารับรู้เนาะ
ครับ
เนี่ยอยากให้ทุกคนน่ะ
เนี่ยเนี่ยหัวแค่นี้ค่ะ
ได้ทำแต่บุญสร้างแต่ความดีคิดแต่สิ่งดีๆ
จ้า
นั่นแหละสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาทุกๆคน
นี่แหละยายแอร์หกสี่
ทำดีก็ได้ดีเนาะครับเนาะ
นะ อ่าใช่ใช่ใช่
ทำไม่ได้ดีเนาะทำชั่วได้ชั่วเนาะ
ครับผม
เขาบอกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นอย่า
เดี๋ยว
จ้า
คิดว่าไม่มีมีนะ
มีจ้า
อืม
แต่เราไม่รู้เราไม่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
จ้า
มันอยู่ในจิตของเราอะเนาะ
แต่บ้านเออพี่โกงอยู่ใน
ครับผม
อยากให้ทุกคนได้
นั้นด้วยใช่ไหม
ได้รับโชคทุกคนนะ
ที่บ้านนายลำพูนนะ
แต่เรามาเราเราตั้ง
ครับ
กำลังหาอยู่ว่าในภาพวันนั้นมีใครบ้างจำยายได้ยายได้ยายได้
ใจมาทำบุญโดยตรง ถวายฉัตรทองเก้าชั้นประดิษฐาน ยอดเจดีย์
และ
ก็เลยมา
พี่พงษ์
ครอบครัว
ถวายนำพระ
ด้วยใช่ไหม
คุณราชนัน
ไตรมาด้วย และเพื่อนที่สวิตเซอร์แลนด์
รวยทั้งประเทศ
และครอบครัว
เขาก็ร่วม ทรัพย์มา
คุณ
อืม
ด้วยกัน
กิตอำนวยป้อมเพชรนะครับ
แต่เราก็เป็นประธานเป็นเป็นคนแนะนำ
คุณพี่วงศ์ผ่องใสนะครับ
เออถ้าคนไหนอยากทำก็ทำคนละนิดๆคนละหน่อยเราไม่ได้เจาะจงหรอกเนาะ
พระภาพนะครับพระเหนียวไข่
เดี๋ยวทีนึงนี่เอาอีกเนาะ
คุณผู้ตัว
เอาอีกเยอะเลย
ก็ไม่เอาก็เอาแค่เก้าสิบล้านแค่นั้นเองจะเอาอะไรมาก
คุณยงนะเจ้าภาพ นะครับ
<laughs>
ผมนะครับ
เก้าสิบล้านเยอะแยะเลยเนี่ย
พี่พี่ทิพย์ขุอเก้าสิบล้าน
สาธ สาธุสาธุ สาธุ
ก็
ค่ะ
ทาง
นะครับท่านผู้ชม
วัดเทพมงคลนะครับของ
เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะครับว่า
อุบาสกอุบาสิกานะครับ
เจ๊ใหญ่สวิตนะครับ
ใน หลวง
แกจะได้ตัวไหนนะครับท่านผู้ชม
อยู่สถานที่เรือรบนะครับ
วันนี้แกมาทำบุญนะครับที่
แล้วก็มีเจ้าภาพนะครับ
วัดบ้านขยองนะครับ อันนี้คือฉัตรทองเนาะ
ผู้เกียรตินะครับจาก
อืมนี่ครับเอ่ออันนี้คือฉัตรทองนะครับท่านผู้ชม
ต่างประเทศนะครับมา ถวายนะครับพระเจดีย์เก้าชั้นนะครับเพื่อเป็นที่ประดิษฐาน
ฉัตรทองนะครับที่ จะได้มาใส่ตรงที่เจดีย์นะครับ วันนี้มีโรงทาน
พระบรมสารีริกธาตุนะครับ
มีโรงทานด้วยนะครับ มีโรงทานด้วยนะครับ
แม่อร่อยให้รู้ไปส้มตำสามัคคีเนี่ย
นี่ ว่าคือสิเป็นตาแซ่บแท้
ตาแสบพี่น้อส้มตำสามัคคี
<laughs> ครับ
หมูบอ
<chuckles>
แม่แป้งเจ้าคือป้าเก้นเจ้าใส่ถุงจะยุ่งใส่ให้หลานก่อนเสร็จมันสิ
โอ ยนะครับนี่ ตำยวบยวบยวบเลยท่านผู้ชมนะครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครกห้าชีวิต
<laughs>
ยายายาใส่ มีหมดเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน
<chuckles>
แซ่บนัว
พระบรมสารีริกธาตุวัดเทพชัยมงคลนะครับเจ้าภาพใหญ่นะครับก็คือคุณพรทิพย์กัตเตอร์นะครับและครอบครัว มาจากประเทศประเทศนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้ถวายพานทองเก้าชั้นนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาเอฟซี นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ มาเบิง
เพื่อที่จะสร้างนะครับบนยอดพระเจดีย์
ส่องตัวเลขกันนะครับอยู่ที่เรือนะครับ
เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับเพราะว่า
ส่วนมากเขาจะได้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
พระธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับณวัดเทพชัยมงคลนะครับหรือว่าวัดผีเรือล่มนะครับแห่งบ้านเขียว
โอ้คือมืดแท้เนาะนี่เนาะ หึ ผมเคยเห็นเป็นเลขสามเนาะท่านผู้ชม เห็นเป็นเลขสามนะครับท่านผู้ชม
แห่งนี้นะครับก็ยังมีผู้ใจบุญใจกุศลนะครับที่ร่วมทำบุญร่วมด้วยนะครับก็มีคุณละม่อมนะครับ
อืม
คุณสุพินีเท่าดี คุณกมลทิพย์สีทอง คุณธนพร
อืม
สุทิพย์คุณเจตและครอบครัวคุณกฤษณา
อ่ะให้เบิ่งนะครับตรงพายนะครับ
ศรีมั่น นะครับและครอบครัว
ไม้พายนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะผมเคยเห็นเป็นเลขสามนะครับ
คุณคงเฟิงเล่าขา คุณนนทิยา รองพระพาคุณอภทัยนนทภา
โอ้ยกล่องมันอันนี้เนาะ
คุณเรียนเพชร
อ่ะส่องดูนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวใดนะครับ
คุณ และ คุณบางนันทภาคุณชนันทภา
อืม
จันนันทภานะครับ เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับ
นะครับ
และเจ้าภาพนะครับที่ร่วมถวายผ้าไตรนะครับก็มีคุณนนทิยานนทภาคุณ ไทยนภา นะครับ
ที่ร่มนะครับในวันนี้ท่านก็ได้
เจาะได้
นะครับ โดยตัวท่านเองนะครับ
ยิ่งดังๆก็เต้
ก็เต้
ยายแกเต้ยืน แกละมาแล้วเจาะ
น่าก็ได้จะกำเงิน
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยงงดิงงไอ้
มาเบิ่งข้างไกลนะครับท่านผู้ชมมาเบิ่งข้างไกลหลังจากเซ็นไปแล้วนะครับ มาเบิ่งข้างไกลนะครับ โอ้ยงามนะครับงามงามนะครับ แข็งเจดีย์เลือดสวยมากเลยนะครับ อ่าสวยนะครับ สวยสวยนะครับ สวย อืม
อันนี้เขาแปลว่าอะไรยาย
อันนี้ขอเงินขอทอง
เฮ้ยจะโน่
อืม
ออนให้แกแบมเรือเรือวิ่ง
โอ้สวยมากเลยนะครับ สวยมากเนาะนะครับสำหรับข้างไกลนะครับที่ มาเสร็จนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากๆเลยนะครับ
อ้าว
หนึ่งแปดหก
อืม
หนึ่งแปดจะได้รวย คนละลูก
น่าสบาย ไปเด้อ อย่าลืมเลขเด้ออย่าลืมเลขเด้อนี่หนึ่งหกแปดหนึ่งแปดหกบอกว่า
หนึ่งแปดหนึ่งสามหก
หนึ่งสามหกบอก
หนึ่งสามหกหนึ่งสามหก
เลขสาม จากเลขสามจากครั้งแรกนึกว่าเลข
เลขสามเลขแปดกับเลขเดียวกันนั่นแหละเลขสามกับเลขแปดเนาะ
อ่าโชว์โชว์โชว์เด้อ
อืม
ใครเป็นผู้โชคดี สามหกโชคดีผมเอาเลยเด้อนี่
หนึ่งสามหก นะครับ อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับกสิได้ไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับเป็นเลขธูปเด้อพี่น้องนะครับ ผมเลขธูปเนาะที่จุดบวงสรวงนะครับที่วัด บ้านขยองนะครับ ผีเรือล่มนะครับ บริเวณแห่งนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะขอ อ่าลงคลิปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาสรุปตัวเลขเลขธูปให้อีกครั้งหนึ่งเนาะว่าเป็นเลขตัวใดนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ อันนี้คือเลขธูปเนาะนะครับท่านผู้ชม นี่คือเลขธูปนะครับ เลขธูปอ่า ที่จุด อ่าถวายนะครับท่านผู้ชมเป็นหนึ่ง สามหกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมันมั่วมันมั่วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มั่วนะครับ ผู้ชม อันนี้คือเลขธูปนะครับท่านผู้ชมเนาะเลขธูปนะครับหนึ่งสามหกนะครับท่านผู้ชมเลขธูปที่จุดธูปอ่าถวายนะครับข้าวปลาอาหารแล้วก็ผลไม้รากไม้นะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้คือตัวเลขเนาะนะครับให้พี่น้องโชคดีโชคหมานนะครับ งวดวันจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับให้พี่น้อง มันหมานลำลำไปด้วยในกันทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube สีขอรภูมิทีวีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีนะครับ